พี่น้องเขาเที่ยวกันแล้วค่ะ หาดมโนรม
หาดมโนรมย์
แต่ขอยบอกกล้าเล่นเราเขายันเป็นหวัด
อันนี้เขามา search คือได้เนาะ น้ำเบิ่งมาก็จะออกแล้ว
เขามีกับข้าวมีอาหารการกิน โง่ไปทางซ้ายเด้อ ไปทางซ้าย
เราเห็นเทียงหน้าเนี่ย
เออเห็นอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นี่เลย
สาวมา ครับ อันนี้มา search ลงก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย
โอเค
ไม่ยังตก
เออ
ตาแล้ว
ขายของ
เจ้าเริ่มแล้ว ห้ามลงเล่นน้ำเกินเขตนะเขาจะมีเขตบอก เขาจะวันนี้มีเขตตันบอกแต่น้ำมันยังเยอะอยู่เลยเนาะ
แต่เด็กน้อยวัยรุ่น
แต่แปลกนะว่าทำไมมันมีหาดเนาะตรงนี้เนาะ
หาดมโนรม
น่าร้อนหมองมากๆเลย อันนี้บ่าวเพชรพามาดูแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องนะแต่ว่ายังไม่ลงหรอกเพราะไม่ได้เตรียมพร้อมมา
ยังไม่ลงดอก
พามาเบิง
ดอกพี่น้อง
พามาเบิงก่อนมาแหล่งท่องเที่ยวนี่มันมาเที่ยวได้แล้วแต่พี่น้องผู้ใดมาจากต่างจังหวัดหรือมาจากไสแหน่มาได้
ก็จะวิ่ง
คอยเลยพามาเบิงว่า เขาเจ้าเริ่มแล้ว
จะวิ่งไปไหนอ่ะ
ส่วนมากมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่น
วิ่งเหรอ อ่ะวิ่งก็วิ่ง
หรือว่าเขาเฒ่าหรือที่มันเขาก็เลยมองเขาเจ้าว่าเป็นเด็กน้อยวัยรุ่น
เออเขาก็เฒ่าแล้ว30 40แหละ
อันที่ว่าเขาก็รุ่นลูก
เขาเด็กน้อยอายุ10 กว่าปีซ้ำเฮาตะกี้แล้ววัยรุ่น
แต่ว่าไงขนาดพี่น้อง
เอ้า เอาขี้ฝุ่นมาใส่นี่ฮะ
มันว่าน้ำพริกนี่แหละ ครับจ้ะวะ
มานาจะลงเล่นน้ำหรือเปล่า หรือจะลงเล่น หรือจะเล่นนั่งตามซุ้ม
ก็ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ไม่พร้อมทางนั้น
วันนี้มา search เฉยๆจังว่าไงเดี๋ยววันหลังค่อยเตรียมดีๆ
เพราะว่าฉันก็มีหิว
เดี๋ยวรอถ้าเกิดแม่กับน้องมาเราค่อยพากันมา
เออ
ยังมวนมาหลายๆคน
จอดลงไปก่อน จอดน้ำเขาก่อนก็ได้
โอ้ยพาน้องมนมาแคมปิ้งหรือเปล่าวะ
เมื่อไหร่ จะแชม
สุดยอดเลย นี่มันเหมาะเลยแล้วก็
เข้าไป
มาเล่นตรงที่ไม่ได้ยากกับใครเนี่ยนะมาแบบนี้เลยพี่น้องมันเขาจะเอาเล่นน้ำมัน นี่เขาจะเอารถสองคันเนี่ยลงไปในน้ำเลยดิ เอ๊ะคักจ้ะ เงี้ยวเลยพี่น้องแต่ว่า มื่อนี้ขอมา search ซื่อๆเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะแม่เนาะ
พี่น้องมาเชิญแล้วก็กลับแบบนี้ ครับขอบคุณนะ
ร้านขายของอยู่ฝั่งขวาแต่อันนี้มองเล่นได้พี่น้องมองกินมองเล่น วันนี้พาเบิ่งเซิร์ฟๆเห็นป่ะแต่มวนอยู่เด้
อากาศก็ร้อนม่วนตรงไหน
แล้วก็เล่นเซน้ำนี่นะอากาศร้อน
โอ้ยบ่ไหว ฮ้อนฮ้อน ขอต้องใส่ส่งขายาวเสื้อขายาวเลยสงกรานต์ใส่หมวก มันสีดำมันเป็นหยังดอก
มันเป็นซุ่มไปซุ่มมันเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่หมองล็อกอาหารนี่ก็เป็นของไผของมันนี่เด้ไม่ตรงข้ามกับร้านอาหาร ตัวนั่งตรงล็อกหน้าร้านผู้ใดคือกินร้านนั่นแม่นบ่แม่ ประมาณนี้นะพี่น้องอันนี้มันแค่ในฮอดเดือนเมษาเฉยๆนะ อันนี้มันยังอยู่มีนาอยู่เลยโอ้เราคันนี้เป็นอยู่ในน้ำเลยนะ โอ้เขาลงไปในน้ำเลยพี่น้องมึงดูเขาลงเสียงลงไป นั่นน่ะ คักเลยว่ะ พี่น้องหลังจากไปรับเพิ่นยุ่งเรียนแล้วก็พาไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าเที่ยวกันอยู่หาดมโนรมย์ อันนี้ก็กลับมาฮอดเฮียนฝนก็บึ้มเลยพี่น้องเอ้ย
อยากกินข้าวแม่ก็เลยเฮ็ดข้าวไข่เจียวให้
เจ้าเก็บผ้าเจ้าท่านมาละบอเลย
บ่เปียกกันเตะสั่งที่แม่มันบ่เก็บแล้ว
ได้เปียกแล้วให้เปียกรถ
ฝนตก
พันเอาไหม มาแล้วก็หิวข้าวคือยังขิ้งฮ้อนนี่เราได้พี่น้องขนาดกินยาก็ดอกกระเดีย
อยู่ห้องแอร์เบิดมื้อเด้
หมู่ก็อยู่นำกันแม่นบ่
เอาอยู่กันนะ บ่เปิดแอร์จะบ่ได้มันร้อน
เออ ก็เลยธรรมดานะลูกมันกินยาไปน้ำ เนาะ เก่งมากเลยลูกพ่อ
อร่อยนะเนี่ย
ยาวขึ้นยาวผ้าขึ้นลูก
ไข่เจียวอร่อย มากินน้ำ ทอดไข่แซ่บ
แม่ก็กิน กิน
เมื่อก่อนบ่ได้กินเด้อบ่มี แม้แต่เงินที่ซื้อไข่ก็บ่มีกินดอกสมัยตอนก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
ทอดใส่ผักขามนะครับ อร่อยมากลูกอร่อยมาก
ข้าวก็อุ่น
ยกโป๊ะ
อุ่น
ยกโป๊ะ
พ่อใหญ่เพชรแล้วว่า
โอเค
เราจมมาข้าวเย็นเรามันแข็งเราก็เลยอุ่น
โป้โป้ขี้กลางนางก้อย ไอ้เห็นบ่พี่น้อง
กินข้าวก็กินยา
เสียงพัดลมด้วยพี่น้องข้างหลังคอยเปิดพัดลม อาม
อืม อืม
คำใหญ่บ่ มาเด้อกินแล้วกันยัง นั่งลงนั่งลง มานั่งลงลูกนั่งลงกิน
โทรหาคุณหมอ
ตัวหาคุณหมอเลยนะถ้าไม่นั่งนะ
อืม
ต้องคู่พี่น้องเลย จะให้คุณหมอมาฉีดยาถ้าไม่นั่งกินดีๆอ่ะ เก่งมากเลย
กินข้าว
กินข้าว ไม่ต้องลุกหรอกเดี๋ยวเอาคุณหมอมาฉีดยาอย่าดึงออกกางเกงนะโอ้มันโป๊นะ คำน้อยๆเนี่ยไม่ไงนี่เลย ไม่ได้เบลอเธอคนน่ะ ไงคำเขาไป
นั่งเฉยๆคุณหมอคุณหมอ
นั่งเฉยคุณหมอเออ
อืม
<laughs> ฉีดยา
ปวดหัวปวดหัว
ปวดหัวแน่นอนพักผ่อนกินยาแล้วนอนพักผ่อน
ใช่ปวดหัว มาเคี้ยวข่าวอย่าอม
รีบกลืนรีบเคี้ยว เขาว่าทอดให้เพิ่นกินมันยัง ได้กินทั้งไข่ขาวนำ แต่ต้มนะกินแต่ไข่แดงฉันทอดจึงจะได้กินไข่ขาวนำเนาะพี่น้อง
ทอดมันจะอิ่ม
ถ้าให้กินพอดีก็กินไข่เครื่องนึงแล้วก็เล่นเขาว่ากิน อร่อยมากมาย อร่อยมากมายมหาศาล
อร่อยไข่เจียวแม่ทำให้อร่อย
โอ้หลายคำเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ย
สงสัยหิวข้าวแล้ว
โอ้มีละคำแล้ว เอ้าหัวอย่าเพิ่งกินน้ำอันกินน้ำอิ่มเลยเนี่ย เสียพ่ออย่าเพิ่งพี่น้อง
มันแค้นเนาะ
บอขันแค้นแล้วเขาสิถามมาเอง
แก้วน้ำมา
พี่น้องบางที่มันก็บ่เข้าใจมันว่าบ่าวเพชรก็บ่เตรียมน้ำไว้น้อง ถ้าเกิดขอน้ำให้กินนี่นางสิบ่อยากกินเขาเลยพี่น้อง เขาต้องกาว่าให้แปรอิ่มก่อน เดี๋ยวกันแค้นนะเขาก็เบิ่งออกแล้วเขาก็ใหญ่แล้วเขาเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็บ่ถึงกับแค้นดอกคันเขาคืนอยู่เอาลูก เอาให้ย่างจักหน่อยบัดนี้ บังคับหลายก็เดี๋ยวสิอิ่ม <laughs> การย่างของเขาในนึงเขาเคี่ยวเขาแล้วเขากลืนได้เร็ว คันมานั่งอยู่ในกล้องเนี่ยบางที่ก็อยากอมเขาเพราะว่า มันผิดธรรมชาติเขาแม่บางที่ก็ไม่อยากออกกล้องทีนะเฮ็ดให้เขาบ่เป็นอิสระ เขาก็เลยเกิดความบ่อยากกลืนเอากลืนลูก มากินนี่ก่อนถ้ายังไม่อิ่มนะมากินนี่ก่อน
เอาบอก
เอาอีกนั่งลงนั่งลงคุณหมอฉีดยานะ
นั่งลง
นั่งลงก่อน ทำมันยังกินอยู่พี่น้อง
กินข้าวเยอะเลย
กินข้าวหลาย โอ้ยไปแล้ว
มากินน้ำก่อนนะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนมากินน้ำ
โทรหาคุณหมอก่อน
เออเร็วๆโทรหาคุณหมอ
กินยา
กินยาก่อน ถ้าเชื่อฟังอาจจะเล่นมือถือสัก10 นาที กินน้ำก่อน เพราะอย่างนั้นเขาเกือบควัน ขอได้กินให้
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกคำหนึ่ง กินน้ำหลายๆเนี่ยจะได้เงียวขาวๆใสๆเพราะมันเงียวเหลืองเออเฮ้อคนบ่กินน้ำเนี่ยเงียวกับเหลืองเด้อน้องพี่น้อง กินน้ำหลายๆเงียวกับสีงาม สีขาวคือน้ำกิน สุขภาพก็ดีคนกินน้ำเยอะ
กินยา เอายาให้ กินยาก่อน
คุณหมอเพิ่นบอกกัน สังเกตความป่วยตัวเองได้จากเหี่ยวสีเหี่ยวคือกันเด้อ
มากินยาโทรหาคุณหมอพ่อ
บ่แม่นว่าเว้าแบบบ่จักความเลยพี่น้อง
กินยา นั้นแม่จะโทรหาหมอก่อนใช้โทรศัพท์ไหน
เอาเอา เอาเมื่อกี้กินไปหลอดหนึ่งก่อนเลยพี่น้อง
แม่โทรดิ
เมื่อกี้กินไปหลอดหนึ่งแล้วมันคนทายบ่ทัน กินน้ำตาม
เรื่องขี้มูกไม่ย่อยแล้ว ขนาดน้ำเย็นแม่บัดนี้คือยาแก้ไข มีไข้ด้วยนะ
ส้มสีส้ม
สีส้ม
สีแดง
อาจารย์คอยฟังคลิปไปนำเด้อขอโทษพี่น้องคลิปช่องเฮ้านี่แหละคอยเปิดคลิปไว้
มียาแก้ไข้อันนี้นะ
ฟังคลิปไปนำเราลืมผ่อนลง
ตัวร้อนตัวร้อน ตัวร้อนอ่ะวันนี้
กินกินมันโทรบอกคุณหมอ มันคือสีออกสีแดงหมดเลย
เอายาแก้ไข
เอาสีส้มไปใส่ กินได้บอก
กินอะไรดิ
โอเคหมดแล้วยัง
หมดแล้วพอแล้ว
โอเคพี่น้อง
ไป